นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบศ. กล่าวว่าภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีชี้แจงมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า และตั้งเป้าหมายจะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั้น ประชาชนจะมีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งวันนี้แผนการฉีดวัคซีนให้ประชาชนมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เพราะนายกรัฐมนตรีสั่งการโดยตรง จึงสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สามารถเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนจำนวน หก รายแล้ว ได้แก่ ไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา ซิโนแวค และซิโนฟาร์ม โดยนายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนว่ามีการลงนามในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดส ซึ่งถือว่าเกินเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ ดังนั้นเมื่อวัคซีนทยอยส่งมอบมาก็จะทยอยฉีดทันที คาดว่าไม่เกินเดือนตุลาคมจะสามารถฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ประชาชนได้อย่างน้อย ห้าสิบ ล้านคนทั้งนี้เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีที่จะให้มีการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยว เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาทำมาหากินได้อีกครั้ง โดยจะนำร่องที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และยืนยันรัฐบาลจะดำเนินการด้วยความรอบคอบ